อัปเดตข้อมูลข่าวสาร แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ข้อแล้วเริ่มยืนยันตัวตน หนึ่ง มีนาคม ครม.เห็นชอบบัตรคนจนได้รับสิทธิ์อะไรบ้าง ผู้สูงอายุ ผู้พิการและกลุ่มเปราะบางได้รับสิทธิ์เพิ่มหรือไม่ ฟังรายละเอียดในคลิป วันนี้ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ นายอนุชา โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี แถลงมติครม.เห็นชอบรายงานผลการตรวจสอบคุณสมบัติผู้ลงทะเบียน โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และกรอบระยะเวลาดำเนินโครงการ พร้อมทั้งอนุมัติงบกลางจำนวน เก้าพัน ล้านบาท ให้กองทุนประชารัฐสวัสดิการเพื่อเศรษฐกิจฐานรากและสังคม นำมาสมทบกับเงินกองทุนในการดำเนินการจัดสรรประชารัฐสวัสดิการใหม่ เช่นวงเงินค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคจากร้านธงฟ้าประชารัฐจำนวน สามร้อย บาทต่อคนต่อเดือน วงเงินส่วนลดค่าซื้อแก๊สหุงต้มจำนวน แปดสิบ บาทต่อคนต่อ สาม เดือนเป็นต้น สำหรับรายงานผลการตรวจสอบคุณสมบัติของผู้ลงทะเบียนโครงการมีรายละเอียดดังนี้ หนึ่ง ผลการตรวจสอบคุณสมบัติของผู้ลงทะเบียนผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติ สิบสี่ ล้านราย ไม่ผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติ ห้า ล้านราย ซึ่งผู้ลงทะเบียนที่ไม่ผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติ เช่น เกณฑ์รายได้ ไม่ผ่านเกณฑ์ ทรัพย์สินทางการเงิน เนื่องจากมีบัญชีเงินฝาก หนึ่งแสน บาท ไม่ผ่านเกณฑ์หนี้สิน เพราะมีบัตรเครดิต มีวงเงินกู้บ้าน รถ สอง กรอบระยะเวลาในการดำเนินโครงการ ประกาศผลการตรวจสอบคุณสมบัติและเริ่มกระบวนการยืนยันตัวตน หนึ่ง มีนาคม เริ่มใช้สิทธิสวัสดิการสำหรับผู้ลงทะเบียนรอบปกติ หนึ่ง เมษายน กระบวนการยื่นอุทธรณ์กรณีผู้ลงทะเบียนไม่ผ่านการตรวจสอบ หนึ่ง มีนาถึง หนึ่ง พฤษภา หกสิบสอง วัน ประกาศผลการตรวจสอบคุณสมบัติรอบอุทธรณ์ ยี่สิบ มิถุนายน และเริ่มใช้สิทธิ์สำหรับผู้ผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติรอบอุทธรณ์ หนึ่ง กรกฎาคม สาม เสนอประชารัฐสวัสดิการใหม่ที่จัดสรรให้แก่ผู้มีบัตร วงเงินค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นจากร้านธงฟ้า ต่างจังหวัดและกทม สามร้อย บาทต่อคนต่อเดือน วงเงินส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้ม แปดสิบ บาทต่อคนต่อ สาม เดือน วงเงินค่าเดินทางระบบขนส่งสาธารณะ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อคนต่อเดือน วงเงินค่าไฟฟ้าต่างจังหวัดและกทม สามร้อยสิบห้า บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน วงเงินค่าน้ำประปาต่างจังหวัดและกทม หนึ่งร้อย บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน แต่ไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาทต่อครัวเรือน สำหรับโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ วงเงินซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคจะได้รับเท่ากันทุกคน และเพิ่มการครอบคลุมระบบขนส่งสาธารณะ แปด ประเภท เช่น รถ คสมก รถ บขส รถไฟฟ้า รถสองแถว เรือโดยสาร และขยายสิทธิ์ให้เท่าเทียมกันทุกพื้นที่ รวมทั้งสามารถเฉลี่ยการใช้วงเงินได้กับทุกประเภท รวมทั้งยังกำหนดให้วงเงินค่าไฟฟ้าและค่าน้ำประปาให้เป็นสวัสดิการหลักที่ไม่มีเวลาหมดอายุด้วย กระทรวงการคลังคาดว่าจะมีค่าใช้จ่ายเพื่อจัดสรรประชารัฐสวัสดิการใหม่ ปีละ หกหมื่นห้าพัน ล้านบาท เป็นค่าใช้จ่ายประชารัฐสวัสดิการให้กับผู้ที่ถือบัตรผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติตามโครงการแล้ว และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะ ที่ทางช่องนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆในทุกๆวัน สำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ